สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันที่ตลาดป๊อปอัพสีแดงรวมของดีอีสานนะครับ อยู่ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะครับ กิจกรรมร้านรวงต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเอาคุณผู้ชมด้วยคุณลูกค้าด้วยดีกว่าที่มาเที่ยวที่ห้างทวีกิจนะครับช่วงนี้ก็
เอาละค่ะต่อไปจะเป็นร้านไม้
บรรยากาศดีๆกันแบบนี้ ผมอาศัยช่วงที่คุณลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
อะไรนะ สมุนไพรบ้านครัว
มา
นะคะ
ถ่ายวิดีโอไลฟ์สด
สมุนไพรบ้านครัว
ให้คุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้เห็นก่อนนะครับแล้วก็
อุ้ย เอ๊ะแอบเห็นนิดนึง
ลงใน YouTube
รับดูดวงแม่หมอวิไล
ของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับโอ้โหถ้าคุณลูกค้าเยอะไม่งั้น
รับดูดวงแม่หมอวิไล
จะตามไม่ทันลูกค้าเยอะนะครับ
รับดูเรื่องอะไรบ้างคะ
<laughs> เอาบรรยากาศดีๆแบบนี้
ว้าย ช่วงนั้นมีทองจาก 199กับ99
เจบนลูกชิ้นยืนกิน บุรีรัมย์นะครับ คุณลูกค้านี้อยู่บูธแรกๆเลยนะครับนี่
ดูเรื่องอะไรบ้าง
เจบนลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับอาหารอร่อยเยอะแยะมากมายนะครับ
การงานธุรกิจความรัก
แล้วตัดติดมาด้วยเกี๊ยวต้ม
ถ้าแบบจะมีลูกไม่มีลูกเลย
เกี๊ยวหมูเด้งนะครับ
กลัว
สีตะรสนะคุณลูกค้านี่
กลัว ดูได้หมดใช่ไหมคะ
ป้ายแบบนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่
อยากดูเดี๋ยวนี้
เกี๊ยวทั้งนั้นเลยราคาถูกๆนะครับ
เดี๋ยวมาดู มาดูว่าปีนี้จะได้น้องไหม
มาด้วยโอเลี้ยงสุโก้ยนะคุณลูกค้า
ปีนี้มาดูว่าหนูจะได้อุ้มท้องมาทำงาน
นี่ โอเลี้ยงสุโก้ยมาแล้ววันนี้มาแล้วนะครับนี
ที่บอกมาหลาย่ปีแล้วก็ยังไม่มา
นะแม่ค้าสาวสวยซะด้วยวันนี้นะโอเลี้ยงสุโก้ยมีเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับงานนี้นะครับ
นะคะ บอกว่าปี นะคะสมุนไพรบ้านครัวนะคะมีรับดูดวงด้วยเดี๋ยวคุยเรื่องเลย
ถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคุณลูกค้า เริ่มวันที่ 29 นะครับวันที่ 29 มกราคมไปสิ้นสุดวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคุณลูกค้าแล้วก็หมูยอตอง 9 นะคุณลูกค้ามาเลย
หรือว่า นะคะและนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ายา
ติดตามทาง TikTok ของหมูยอได้นะคุณลูกค้าแล้วก็เป็นหมูยอตอง9นี่แหละคุณลูกค้าติดตามชมกันได้เลยนะครับราคาก็ตามนี้ได้เลยนะคุณลูกค้าจ๋าโอเค
สีฟันบัว
NN
ที่ช่วย
9 Beef นะคุณลูกค้าโอ้โหเมื่อวานก็ไลฟ์สดเจ้านี้ไปแล้วนะครับวันนี้ก็
ให้ลมหายใจ ยาสีฟันสมุนไพรนะคะส่วนผสมนี่โอ้โห
เดี๋ยวจะมา ลองซื้อแล้วกินกันดูนะ
หลักๆเลยนะคะก็จะเป็น
<laughs> ดีดีเดี๋ยวคุณลูกค้าเห็นไหมเห็นไหมนี
ส่วนผสมข่อย นะคะเป็นพืชสมุ่นไพรที่มีประโยชน์ตั้งแต่โบราณเลยนะคะคนโบราณได้เอา
นะครับ คือถ้าเราไลฟ์กันช่วงเที่ยงก็ประมาณนี้ละคุณลูกค้าความหอมความหิวก็จะบังเกิดขึ้นแล้ว
ไป ฟันเลยนะคะสามารถไปฟันแล้วมีการ มาเป็น
<laughs> ราคาสุดพิเศษราคาสุดถูกนะคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยนะฮะคุณลูกค้าชอบแบบไหนเลือกยังไงก็นี่เลยนะครับ NN 9 Beef นะคุณลูกค้าอยู่บูธนี้นะครับพริกทอดกรอบพรแสวงนะคุณลูกค้านี่พรเอกแสวงนะเมื่อวานก็ไลฟ์สดแล้วก็ชิมให้คุณลูกค้าได้เห็นแล้ววันนี้ก็มาอีกสักรอบหนึ่งนะคุณว่าพริกทอดกรอบนะคุณลูกค้านะรสเด็ดรสเผ็ดนะคุณลูกค้ามีห่อเล็ก60 บาทแล้วก็ห่อใหญ่120 บาทนะครับนี่วันนี้พาชมกันเต็มที่เลยนะครับทาง แฟนเพจของทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็ทาง YouTube ของทวีกิจด้วยนะคุณลูกค้ามากันได้เลยนะครับนี่โอท็อปช่วงนี้มากันแบบ โอ้โหคุณลูกค้าจ๋ารสปาปริก้ามันฝรั่งนี่อย่างนี้นะคุณลูกค้านะ ใครชอบก็มากันได้เลยนะครับไม้ละ30 บาทบ้างไม้ละ50 บาทบ้างมีรสชีสปาปริก้าบาร์บีคิววิงแซบนะ sour cream โอ้โห spicy มีหมดเลยนะคุณลูกค้าตามติดมาด้วยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรตำบลละเวียนะคุณลูกค้ามีข้าวสารโอ้โห มีพริกมีผักโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้าฝั่งนี้นะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ